สวัสดีนะครับ ก็ตอนนี้สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะนั้น หลังจากที่เราได้ Copy โปรแกรมไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ติดตั้งโปรแกรมไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่นำโน้ตบุ๊กมาก็ ตอนนี้เรามีโปรแกรมอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ พร้อมที่จะใช้งาน นอกจากนั้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูต่อนะครับว่า เราเข้าใจเรื่อง ไอ พี แล้วนะครับ เรารู้ว่า ไอ พี ของเครื่องเราเป็นเป็นอะไรยังไง เป็นอะไรยังไงแล้วเนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับว่า เรื่อง ไอ พี ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ที่เราต้องรู้เรื่อง ไอ พี เพราะว่าเราต้องไปติดต่อสื่อสารกับตัว พี แอล ซี อ่านะครับ เพราะนั้นจำเป็นเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง ทดสอบการสื่อสารนะครับ ติดต่อสื่อสารกับ พี แอล ซี นะครับ ซึ่งตอนนี้หมายเลข ไอ พี นะครับ หมายเลขของ ไอ พี ของ พี แอล ซี เนี่ยนะครับ มันก็จะมี ได้ถูกตั้งค่า ไอ พี ไว้แล้ว เพราะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ สามารถติดต่อสื่อสารกับ พี แอล ซี ได้ โอเคนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะลองติดต่อสื่อสารนะครับ โดยใช้คำสั่ง คำสั่งเบื้องต้นคือคำสั่ง ping นะครับ ping เข้าไปดูว่าเอ๊ะไอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันจะติดต่อสื่อสารกับ พี แอล ซี ได้ไหมนะครับ เพราะนั้นคำสั่งที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใช้วิธีการพิมพ์เข้าไปที่ ปุ่ม start นะครับพิมพ์เข้าไปว่า ping โอเคนะครับ พี แอล ซี ของเรามีอยู่ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ที่ต่ออยู่ในระบบ network เพราะนั้น แต่ละตัวนี่นะครับก็จะมีหมายเลข ไอ พี ไม่ซ้ำกันเหมือนอย่างที่เราทราบ โอเคครับ ก็ หมายเลข ไอ พี อย่าง ไอ พี แรกนะครับที่เรามีก็คือหมายเลข ไอ พี พี แอล ซี ชุด Distribute นะครับ เราก็ได้ตั้ง หมายเลข ไอ พี ไว้ว่า หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด จุด สอง ห้า ศูนย์ จุดสอง อ่าโอเคนะครับ อ่านี่คือหมายเลข ไอ พี ของ พี แอล ซี อ่า ชุด Distribute อ่านะครับ เดี๋ยวลองจะทดสอบดูนะครับว่า เมื่อเราพิมพ์คำสั่ง ping แล้วเนี่ยนะครับ มันจะติดต่อสื่อสารกับ พี แอล ซี ได้หรือไม่ โอเคนะครับ ตอนนี้กำลัง กำลังทดสอบการ ping อยู่นะครับ ปรากฏว่า request time out นะครับ การร้องขอตอนนี้ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้การติดต่อสื่อสารเนี่ยมันติดต่อสื่อสารไม่ได้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่า หมายเลข ไอ พี ของ พี แอล ซี เนี่ยนะนะครับ มันจะขึ้นต้นด้วย หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองห้าศูนย์ แล้วก็จุดสอง แต่ ไอ พี ของเครื่องเราครับ ไอ พี ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ในห้องตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นต้นด้วย หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ที่อยู่ในตระกูล หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเก้าจุดหนึ่ง จุด ต่อท้ายเข้าไปหมายเลขอาจจะไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับที่เราไม่สามารถ ping เข้าหา พี แอล ซี ได้เนื่องจากว่า ค่า ไอ พี ของเราเนี่ยนะครับเป็นค่า ไอ พี ที่ อยู่คนละวงกัน อยู่คนละ network กันนะครับ เพราะนั้นเมื่ออยู่คนละ network กันปุ๊บเนี่ยนะครับตัว คอมพิวเตอร์ของเราก็ไม่สามารถที่จะเข้า ส่งสัญญาณเข้าข้ามข้าม network เข้าไปเพื่อที่จะ ส่งไปยัง พี แอล ซี ได้นะครับ เพราะนั้น เราก็จำเป็นจะต้องมีการ ตั้งค่า ไอ พี ใหม่นะครับ หรือก็เรียกว่าการการ Fix ไอ พี เพื่อที่จะให้ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในระบบ network เดียวกันกับ พี แอล ซี เมื่ออยู่เมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไปอยู่ใน network เดียวกันกับ พี แอล ซี ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับตัว พี แอล ซี ได้ อ่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ตั้งค่า ไอ พี หรือก็เรียกว่าการ Fix ไอ พี เข้าไป เมื่อ ไอ พี ที่เราได้มาหรือที่เรารับมาจากตัวเซิร์ฟเวอร์หรือรับมาจากตัวเราเตอร์เนี่ยนะครับ เป็น ไอ พี แบบอัตโนมัติอ่านะครับ เพราะนั้นอัตโนมัติปุ๊บเนี่ยมันมันถูก ถูกส่งมาให้โดยที่เราไม่ได้กำหนดค่า มันอยู่คนละวงกับ พี แอล ซี อ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมา Fix ไอ พี เราจะมาบังคับเครื่องของเราเนี่ยนะครับ บอกว่าให้ไปอยู่ในวงเดียวกันกับ พี แอล ซี ที่มันจะได้ติดต่อสื่อสารกันได้ อ่ะมาดูวิธีการครับ อตอนนี้ เราจะ อ่านะครับ ตอนนี้ เราจะตั้งค่าอ่ะโอเคครับ เครื่องนี้มันจะมีทั้ง wireless และทั้ง สายแลนอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำหนด fix ที่สายแลนก่อนแล้วกันครับ หรือปิด wireless เนี่ยมันจะได้ไม่งง อ่ะปิด wireless ก็ได้ครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปิด wireless ก่อน อ่ะนะครับ สั่ง off wireless เนี่ยเราก็จะใช้สายแลนอย่างเดียว โอเคครับ อ่าเราก็ไปที่ Open อ่านะครับ ไปที่ Open Network อ่า Sharing Center เหมือนเดิมครับ เข้าไปคลิก ต่อจากนั้นครับ ก็ เราก็ไปคลิกที่ Local Area อ่านะครับ Local Area Connecting อ่าโอเคครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้พอมาขึ้นหน้าต่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ให้เรามาที่ อ่านะครับ ให้เรามาคลิกที่ Property ครับ อ่าคลิกที่ปุ่ม Property พอเราคลิกที่ปุ่ม property ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีค่าต่างๆขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับค่าที่เราจะไปเซตค่าเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในโปรโตคอลเวอร์ชันสี่ นะครับ หรือตัว ที ซี ที ซี พี ไอ พี อ่ะนะครับ วี สี่ โอเค อ่ะโอเคนะครับ เพราะนั้นตอนนี้เราคลิกที่โปรโตคอลนะครับเวอร์ชันสี่นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็มาคลิกที่ปุ่ม property โอเคนะครับ คลิกที่ปุ่ม property พอหลังจากที่เราคลิกที่ปุ่ม property ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้ก็เห็นว่าตัวนี้เป็น IP address แบบ automatic เห็นไหมครับ IP address and automatic หมายถึงว่าตอนนี้มันรับ IP มาจากตัวเซิร์ฟเวอร์หรือรับ IP มาจากเราเตอร์เนี่ยนะครับอัดแบบอัตโนมัติ แต่ต่อจากนี้เราจะมา fix IP มัน เราจะกำหนดเลยบอกว่าเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ให้ไปอยู่กลุ่มโน้นอ่าโอเคนะครับ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาบังคับมันละนะครับ เราจะบอกแล้วเราจะ fix แล้วบอกว่าเครื่องนี้ต้องไปอยู่กลุ่มโน้นนะ เพราะนั้นกลุ่มที่เราจะให้ไปอยู่เนี่ยนะครับจะต้องเป็นกลุ่มเดียวกันกับ พี แอล ซี ซึ่ง พี แอล ซี เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นต้นในกลุ่มของ หนึ่งเก้าสอง นะครับเราก็พิมพ์เลยว่าให้คอมพิวเตอร์ของเราเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด หกแปด นะครับ ต่อจากนั้นก็ สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ ครับคอมพิวเตอร์ของ ไอ พี ของ พี แอล ซี เนี่ยนะครับก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นหมายเลข ไอ พี ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับห้ามซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเครื่องนี้โดยใช้ ไอ พี ที่ สามสิบ โอเคนะครับ ต่อจากนั้นค่า subnet mask นะครับ subnet mask อ่านะครับ ตัวนี้พอเราใช้เมาส์คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลยว่า สองห้าห้า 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 อ่าโอเคนะครับอ่า subnet mask อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เลื่อนต่อมาครับ เลื่อนต่อมาข้างล่าง แล้วก็คลิกปุ่มโอเคไปครับอ่าเลื่อนต่อมาข้างล่างแล้วก็คลิกปุ่มโอเคอ่านะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม close ไปครับ หลังจากที่เราคลิกปุ่ม close ไปแล้ว ก็มาดูต่อนะครับว่า หมายเลข ไอ พี ของเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้ว
พ่อตอนนั้นแม่เรียกอยู่ แล้วทำไมพ่อไม่ได้ยิน
อ้าวพ่อไม่ได้ยินค่ะ
ตอนนั้นพ่อลืมโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วทำไมพ่อไม่เอาไปด้วยอ่ะ